สวัสดีครับผมช่างแขกนะครับจากร้าน BKJ Notebook bkj Service นะครับ BKJ Mac Service ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีตัว EPSON X04 นะครับ มาด้วยอาการแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสียงพัดลมดังนะครับ และก็ กับไฟกระพริบของ temp นะครับของความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้อาการนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใหม่นะครับ เครื่องเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ คือสัญญาณทุกอย่างปกติหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แสงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงแสงนะครับ รู้สึกว่าแสงจะออกริบๆนะฮะ เปิดติดแสงออกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ แล้วก็กระพริบเป็น temp นะครับ ผมจะมาแก้อาการนี้ครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูตอนเสร็จนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด test ดูนะครับ ก่อนที่จะประกอบส่งคืนลูกค้านะครับ เปิดแล้วนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ แสงมาแล้วปึ๊บ มาดู มาก่อนนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ แสงมาแล้วนะครับ อันนี้ถ้า อยู่ใต้โต๊ะนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผ่านแล้วครับ ตัวนี้มันสว่างมากเลยครับ จนสี ของตัวกล้องนะเพี้ยนไปเลยนะครับ สว่างมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ อาการนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ตามคลิปด้านล่าง <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่เฉลยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เก็บไว้หากินครับผม <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ